สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับวิและ YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟกันอีกแล้วนะคะ สำหรับ YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟ ก็เป็นช่องแบ่งปันสอนสูตรเครื่องดื่มต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปสร้างอาชีพให้กับเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้วิจะมาแบ่งปันเมนูชง เมนูโกโก้นมสดวานิลานะคะเพื่อนๆ ค่ะก่อนจะไปลงมือทำกัน วิฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟให้วิด้วยนะคะ วิจะได้มีกำลังใจดีๆ ทำคลิปดีๆ ออกมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ส่วนผสมนะคะ ก็จะมี ผงโกโก้ วิใช้โกโก้ทิวลิปสีเข้มนะคะ ตามด้วยนมสดรสจืดนะคะ นมข้นจืดค่ะ ไซรัปกลิ่นวานิลานะคะ วิก็เลือกใช้ยี่ห้อบิงโกนะคะ เพื่อนๆนี้ราคาเขาก็จะไม่แรงมากนะคะ แต่ว่าความหอมความละมุนเวลาชงกับเครื่องดื่มเขาก็อร่อยเลยนะคะ ตามด้วยแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เราไปลงมือทำกันเลยนะคะ วิจะทำในส่วนของโกโก้ก่อนนะคะเพื่อนๆ น้ำร้อน ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ สูตรเข้มข้นของเรา ผงโกโก้ สองช้อนชาพูนเหมือนเดิมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ความเข้มของโกโก้ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบรสชาติที่เข้มข้น เพื่อนๆก็สามารถลดโกโก้ลงได้นะคะ หนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนชาเนาะ แล้วก็คนส่วนผสม โดยส่วนตัววิจะไม่คนให้เขาละลายมากนะคะ เพื่อนๆ วิจะให้เป็นผงโกโก้ เวลาดูดไปเขาจะได้เนื้อสัมผัสที่เป็นผงโกโก้นะคะ เฉพาะเมนูที่เป็นแบบ เฉพาะเมนูที่เป็นโกโก้กับไซรัปแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เท่านี้ก็ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ วิจะพักไว้แล้วก็ไปทำในส่วนของนมนมสดวานิลานะคะ เทนมสดรสจืดลงไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ตามด้วยนมข้นจืดนะคะเพื่อนๆ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ เทลงไปเลยนะคะ ตามด้วยวานิลาไซรัปนะคะเพื่อนๆ วานิลาไซรัปบิงโก สามสิบมิลลิลิตร นะคะ เทลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ ง่ายๆค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบความหวานก็สามารถเพิ่มน้ำเชื่อมเพิ่มเติมได้นะคะเพื่อนๆ หรือว่าจะเพิ่มเป็นไซรัปบิงโก ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากลดต้นทุนเนาะ ก็สามารถเพิ่มเป็นน้ำเชื่อมลงไปเข้าไปอีกได้นะคะ ความหวานปรับเพิ่มลดได้ตามชอบนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เทนมสดวานิลาใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ลงไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วกันค่ะ มาแล้วนมสดวานิลาหอมมากเลย เรามาทำ layer ที่สองกันต่อได้เลยนะคะเพื่อนๆ โกโก้นะคะ คนก่อนนิดนึง เทลงไปเลยนะคะ วิก็จะใช้หลังช้อนนะคะ เพื่อลดแรงกระแทกของน้ำนะคะเพื่อนๆ น้ำจะได้แยกชั้นสวยนะคะ เมนูที่ทำง่ายมากเลยเพื่อนๆ แต่ก็อร่อยนะคะ เพื่อนๆก็ไปลองทำกันดูเนาะ ทำกินได้ทำขายก็ดี สามารถกินได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นเครื่องดื่มแบบนี้นะคะ จะเป็นเมนูที่ว่าขายดีนะคะ เพราะว่าขายได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปิดฝาก่อนนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูโกโก้วานิลานมสดนะคะเพื่อนๆ ทำง่ายๆในพริบตาเลยค่ะ แต่ว่าอร่อยนะคะเพื่อนๆ วิหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ วิฝากเพื่อนๆกดติดตาม ยูทูบ ช่องหลังบ้านชากาแฟ กดไลค์กดแชร์ให้วิด้วยนะคะ วิจะเขียนอัตราส่วนผสมไว้ใต้คลิปให้เพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปหน้านั้น วิจะมาแบ่งปันเมนูอะไร วิฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ วิขอบคุณเพื่อนทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ